สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มาตามในทางด่วนๆเด้อนะครับสำหรับ ชุดเจาะนะครับ เจาะพิเศษปกติ VIP เด้อนะครับ รวมน้อยเฮานะครับว่านผลงานดี
ก็ ครับก็สิพยายามลงให้แต่เช้าอยู่
มีสามตัว มีสามตัวแตกด้วยครับว่านนี่นะครับแล้วก็เข้าเต็มๆนะครับ ว่านนี่สำหรับชุดพิเศษเนาะ
ครับ
อืม
ค่ะ
เสียดายพอดีจับสามตัวบ่ได้นะแต่ว่าในจุดตัดมันโอ้ตัดตรงๆเลยว่านเนี่ย
แม่น อ๋อ
เจ็ดศูนย์เจ็ดนะครับ อืม เนี่ยแต่ว่าตัวจุดจับสองตัวให้นี่ศูนย์เจ็ดเต็มๆเลย นะครับบ่ได้กลับนะครับ
ต้อง ยก ความดีความแม่นให้หมอรวย
อืม
โอ้ เดี๋ยวนี้สมาธิบ่ค่อยอยากอยู่นำปานใดเว้ย
อืมอืมเนี่ย คุยกันดูอยู่เรา มีปัญหาเรื่องลูกเราอยู่ถ้าได้นิ่งอะไรเนาะช่วงนี้
ครับครับ
ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าก็ พยายามนะครับเนาะแก้ไขอยู่ อืมเพิ่นนิ่งมาได้ก็สิแม่นคือเก่าล่ะแต่ว่าถ้าขนาดเพิ่นบ่นิ่งมาได้เด้เนี่ย <laughs> เดี๋ยวเพิ่นนิ่งๆโอ้ยว่าสามตัวแตกรู้จังไดเด้อ อืมนะครับ
ก็ยังว่าเรายังมีสาม สามตัวหลุดมาเรื่อยอยู่เดะเนาะใช่อยู่
อืม ครับเอาโชว์ผลงานของเราดิครับ ผลงานวัน
ของวันที่สิบเจ็ดเด้อครับที่ผ่านมา
เออ
เจ็ดนะครับ ตามนี้เด้อนะครับ เห็นว่าพี่น้องพิเศษนะครับ มีหกตัวมีเจ็ดสามศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดนะครับเห็นว่านะครับ เลขออกเจ็ดศูนย์เจ็ดแปดหกนะครับ สามตัวเลยพี่น้องนะครับพอลี่เพิ่นว่า เจ็ดมันขึ้นหลายเลยศูนย์มันขึ้นหลายเลยเอาหนึ่งใส่แท้เลยท่าน เลยว่าสามตัวแม่เพิ่นปรึกษามาเลยเพิ่นก็บอกศูนย์ให้โดนแล้ว
อืม
นะครับเพราะว่าเขาเอาตาม ชุดหกตัวเขาเป็นหลักนะนะครับ พอลี่เราคิดในบ้านพวกเราหนึ่งมาใส่ แม่นเอาศูนย์ใส่เนาะในกระถือครับว่านนะ แต่ว่าศูนย์ตัวจับไฟศูนย์เจ็ดนี่ตรงๆเลยเนาะพอลี่เนาะ
ครับบ่แม่นเป็นนำอั่น
อืม
แม่บ้านชงกาแฟสวยโพดบ่
เออ
<laughs>
อ่านะครับ ตามนี้อืม ศูนย์แปดแปดมาอีกแล้วเมื่อวานก็ยังมีอยู่
อืม
ระวังอยู่ได้พี่น้องมันศูนย์แปดแปดอืม
ศูนย์แปดแปดคือมาดี
เออของว่านก็มีไหมนะ นี่นะ แต่อยู่แต่ว่าสังเกตแล้วช่วงนี้เลขเลขหามพอลี่เริ่มมาดีเด้เอาลองช่วยไหมนะพอลี่ช่วยเบิ่ง อืม
มันคือเป็นอันเลขมีเลขหามมาดีแท้
เลขมาดีว่านี่หามเลยครับเบิ่ง นี่พอลี่เห็นป่ะ
ครับครับ
อันนี้เอาพอลี่ได้มากเก้าเก้าสองกันป่ะ
ครับ
อืม วันนี้มาออก อืมเก้าเก้าสอง นะครับเนี่ย มันอยู่เบิ้ลว่างสิมาดูดีจังสินะครับ แต่ว่าได้มากสิมาเข่าด้วยบัดนะ มาเข่าสามตัวเนาะ
ครับครับ
อืมแต่ว่ามันนี่ศูนย์แปดแปดหลายๆนะครับ อ่าลงเลยพอลี่นะครับ อืม อืมเดี๋ยวเราเบิ่งชุดร่วมก่อน เอาช่วยชุดร่วมก่อนนะพอลี่
ครับ ของชุดร่วมนะครับเด้อ
ชุดร่วมมันนี่แล้วนะครับว่านมาเข่านะครับ
วันที่สิบแปดครับ
วันนี้ น่าจะมีโชคก็ดอกนะครับ มันจะเป็นมือเดียวเลยชุดร่วมก็ได้ แต่เรียกว่ามากก็ซื้อว่าเขาสูมืออยู่
ครับ
มีว่านรุดนะพอเนาะ
ครับ
อืม เอาอ่านไปไม่ตุ้ยนะที่เจ้า
อ่านก็มีลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาด ห้าสองสามศูนย์จับคู่กับห้าศูนย์สองสามสามศูนย์สามห้า ชุดล่างพิเศษปกติ VIP เจ็ดแปดสี่หนึ่งจับคู่กับแปดเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งสี่แปดสี่แค่นี้เด้อค่ะ
ครับตามนี้แล้วนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับจะได้ไม่พลาด โอกาสดีๆเนาะ ผู้ใดมามักเลขเจาะก็เอาเลขร่วมเลยล่ะเป็นหลักก็ได้นะครับ ผู้ใดสิมัก เรียกเอาสามตัวดีๆก็ลองเบิ่งนะครับมื้อนี้ ส่วนใหญ่เลขพอลี่เขาดีได้เลขสามตัวช่วงนี้ นะครับกันร้อนได้เทียนยังไงสะดุ้งหมดเนี่ย
มีมีมีดีอยู่เรื่อยเดะสามตัว
สามตัวนี่เนาะห้าบาทก็ได้หลายค่ะเด้
เฮ้ยหลายแล้วอืม
บ่ตาตาซื้อลงทุนหลายดอกห้าบาทนี่ก็
วัน
เอ้ย
เสียดายอยู่เนาะ
สามสี่พันสี่พันห้าพัน
แต่ว่าคันเราอั่น
อืม
เบิ่งดีดีบ่ค่อยอยากพลาดอีหลีนี่คือเราเบิ่งตัวแดงนะ
อืม
เราเบิ่งตัวแดงให้อยากจับเอง
ครับ
เบิ่งเบิ่งตัวแดงจับเอง แต่ว่าอันนี้เราจับแบบว่าหาหม้องมาตรฐานมาจับให้ คือจั่งหมอรวยนี่หาสถิติมาจับเป็นคู่ให้
อืม
เราก็สิได้เห็นสถิติอั่นไปนำกัน
อืม
สถิติย้อนหลังมันมันอั่นตัวนี้มันเป็นจั่งซี้จั่งซี้ มันสิค่อยเห็นไปนำกันนำ
การจับในจับจากซื้อตีเด้อนะครับรถก็จดมา
ครับ
จดมาแล้วก็เคยเอามาใส่ได้ผลอยู่ประจำอยู่
คือเรา แม่นเราหามาได้แล้ว เราต้องค้นสถิตินำ
อืม คือว่าจัง พิเศษพอลี่สิเนาะนะครับ พิเศษพอลี่จับมาหกตัวเนาะ
ครับ
พอลี่เพิ่นก็จับคู่มาให้เฮาก็สิมาเบิ่งว่าเลขหกตัวเพิ่นนี่ ในวันพุธจังซี่ พุธ พุธนี่มันเคยออกตัวใดเนี่ย
แม่น
ในรอบ สามเดือนสี่เดือนห้าเดือนของมันเนี่ย
บนล่างนี่มันเคยออกตัวใด เราจั่งค่อยมาเบิ่งบัดนี้
อ่านะครับ เฮาก็สิมาจับคู่ใส่ใน
ว่าอันไหนมันมันตรงกับอันของเราเฮ็ดตัวเด่นมา
อ่า แม่น ว่าไงมันมันเลยน้ำเขามันเลยอยากเข้าตรงๆเนาะ
ครับครับ
อืมเข้าตรงแล้วก็บ่หลายตัว
แต่ว่ามื้อนี้มีอั่นลาวพัฒนา
เอาเอาโชว์ท่านโชว์ตัวเขาที่โดนเหรอ
อันใดครับ
โชว์ไหมโชว์ไหมท่านโชว์เทียอยู่นี่ จะสิบหาที่ละลืมตัวอ่ะ เอาโชว์เด้อนะครับ ชุดจอพอดีมาแล้วเด้อนะครับอ่ะของพิเศษนะครับพอดีจำหนึ่งสามสี่นะครับ หนึ่งสามสี่ วันนี้เพิ่นก็มาจำไว้สามหนึ่งสองศูนย์หนึ่ง หนึ่งสี่สองหนึ่งนะครับปกติก็มี ศูนย์เก้าสี่นะครับ จับให้เก้าห้าห้าศูนย์เก้าสี่สี่ห้านะครับ VIP ก็มี สองสามหก จับให้กับสามแปดหนึ่งหกสามหนึ่ง แปดหกนะครับ วันนี้เขาอยากเล่นเองเขาก็จับตัวแดงนะครับจังพิเศษเสีย
ครับ
เลยแต่พี่น้องจะจับเห็นได้มันได้สามตัวเนาะ
ครับครับ
นี่คือกันนะครับนี่ จับได้เบิดนะครับเลยสามตัว
คู่เด่นก็มีไว้ให้แล้วเด้อครับคู่เด่นมันตัวใดหมอรวยคู่เด่น
นะ
คู่เด่นเราเด่นมาเลย
ตัวเด่นจุดนะครับจุดแดงนะครับแดง
จุด
จุดแดงหมายถึงว่าตัวหนาลงทุนของโม ในชุดของที่เขาจอยเนาะวันนี้เนาะ
ครับครับ
นี่นะครับจอนี่ จุดแดงคือเป็นตัวเด่นนะครับ ให้โชคให้มานกันรวยหยกช่องคือเก่าเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
อ่ะกันนะครับผม เอาลงนะครับพอลี่อืม โชคมานกันตัวนะครับสำหรับ มื้อนี้แจกสามตัวคือเก่าเด้อพอลี่มื้อนี้
จั่งพอว่า คืออยู่เดะมื้อนี้
อ่านะครับค่อยเป็นค่อยไปเนาะ ค่อยศึกษาเรียนรู้นำกันเดี๋ยวให้เพิ่นนิ่งกัน ชวนเห็นไหมมันก็คือว่าล่ะ
คันคันเราสังเกตเราลงทุนอยู่เรื่อยนี่เรา สังเกตเบิ่งว่า นอยใดมันมักเข้าดี
อืม
คันเราบ่อยากเล่นหลายอีหลีเพราะว่ามัน การเฮ็ดนี่เราสิเฮ็ดแบบ ถอดไหล่ตลอดนั่นล่ะแต่ว่ามันมันสิไปลงแม่นอยู่หม้องไอ้หลักของมันจักหน่อยอยู่
อืม
หลักที่เคยแม่น
เอาก็ลองไปสู่ไปเนาะพอลี่เนาะ
ครับ
อืมในทางเข้าก็ชัดเจนได้ดอก
คันเราอยากจับเองก็เราจับตัวแดงล่ะหา หาอั่นสามตัว
อืม
คันเรามั่นใจว่าเออคู่นี้เป็นตามาคันหาสามตัวในนี้เลยครับ ในตัวแดงนี่
อืม
เบิ่งว่ามันมันเคยออกในแนวทางใดเราสิวางตัวแดงไปให้ว่า สิให้เห็นตัวที่สามมัน
อืม
ว่ามันเคยออกอยู่จุดใดจุดใดแต่ละหลักจั่งซี้แต่ละนอยจั่งซี้แหม เราสามารถเอาจับคู่แล้วเราก็สามารถสิเอาอั่น ตัวที่สาม
อืม
หลักไอ้ร้อยมันเนาะแม่นบ่ เอาหลักร้อยไปใส่
นะเดี๋ยวค่อยดีขึ้นนะครับเนาะ
ครับ
รอจักหน่อยนะครับ แต่พอลี่นิ่งๆก่อน <laughs> อ่ะโชว์พอลี่โชว์อีกทีหนึงครับ
คุณตีมีหยังแนะนำมาเว้าให้เพิ่นฟังแหน่นี่
มีหยังแนะนำยกขึ้นอีกเออ
อืม
มีตัวใดแหน่นี่
มี
คู่มันน่ะ พิเศษ
พิเศษ อือ พิเศษมีหนึ่งสามสี่จับคู่สามหนึ่ง สามหนึ่งสองศูนย์หนึ่งสี่สองหนึ่ง ปกติ ศูนย์เก้าสี่จับคู่ก็ เก้าห้าห้าศูนย์เก้าสี่สี่ห้า VIP สองสามหกจับคู่ให้ก็สามแปดหนึ่งหกสามหนึ่งแปดหก
บอกเพิ่นแหน่อั่น
แค่นี้เด้อค่ะ
หาตัวที่สามจากไอ้เด็กตัวแดง
อ่ะจับตามนี้แหละพี่น้องตามตัวแดงเลยล่ะนะครับให้จับได้ก็แล้วแต่ จับสามหนึ่งสี่ก็ได้จะไปจับ สามสองศูนย์สี่ก็ได้นะครับ แต่เทคนิคการจับคู่ไปของมันเนาะ
คัน ครับ คันสิมักสามตัวของมันเลยก็ได้นะครับ
อ๋อพอลี่ก็จับให้แล้วเนาะ
ครับ
อ่าโชคมานสุขุมสวัสดีครับ